ทุกคนจะบอกว่าทุกอย่างเราเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ เล็บก็คือเป็นสีเขียว กระโปรงรองเท้าก็เป็นสีเขียวหมดเลย เฮ้ยแพะ ทุกคนในนั้นมีแพะด้วย
เอาแม่มาไหมเนี่ย
แม่
มีต้นโตให้กับไว้
ก็คือไม่มีอะไรมากนะทุกคน กินปะ อะไรก็ได้ที่เธออยาก
ใส่ถ้วยหรือโคนดีคะ
เอาเป็นโคนครับ
หนึ่งโคนห้าสิบสองบาทค่ะ
ค่ะ เฮ้ยเธอนมอัดเม็ดห้าสิบบาท
ดีจริง นั่งอยู่
อร่อย เหมือนเอานมอัดเม็ดมาทำเป็นไอติมอ่ะ คือถ้าใครมาฟาร์มโชคชัยนะคะ จะต้องแวะกินไอติม ไม่งั้นแสดงว่ามาไม่ถึง อันนี้คือฟ้าก็คือกินครั้งแรกแหละ ทุกคนเมื่อกี้เราเข้ามาผิดนะคะ เขาบอกว่าคนละเฟสกัน แต่คือเธอปักหมุดตาม map เลยปะ โอ้ เปิด map
ไม่เดี๋ยวเขานำทาง
เปิด map ตามหมุดเลย
เปิดแมป
เปิด map ตามหมุด เดี๋ยวก็เขาบอกว่าให้ออกไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย น่าจะถึงคนละที่กัน แต่เราไปดูกันว่าที่เราจะไปมันจะปังหรือพัง ปังหรือพัง
พัง
ทุกคนสวยอ่ะตรงเนี้ย โอ้สวยจังเลยอ่ะ
ไม่แต่ตรงนี้สวยกว่านะ
มันเขียนว่า Stella ดีดีอะไรนะ Moonlight
มุดไลท์
คือเห็นรถข้างหน้าไหมรถข้างหน้าคือเขานำมานะ เพราะว่าใน map อะมันปักเป็นที่ที่เราไปถึงตะกี้นะ แต่อันนี้ก็ดูสวยกว่านะ เอ้ยสวยกว่าจริงด้วย ทุกคนหลังสีเหลืองคือหลังที่เราอยากอยู่นะ แต่ว่ามันต้องมาหลายคนนะ เพราะว่ามันมีสระว่ายน้ำด้วย ทุกคนคะ ตอนนี้ถึงแล้วจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราถ่าย footage ให้ดูนะคะ และนี่ก็คือที่พักของเรานะคะ ก็คือจะมีดาดฟ้าด้วย แล้วก็เป็นหนึ่งห้องนอน แล้วก็ข้างนอกเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบโซฟานะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆ คือแบบบรรยากาศดีมาก นี่คือเป็นดาดฟ้านะคะ แล้วเขาบอกว่าข้างบนน่ะสามารถมองเห็นเป็นวิวเขาแบบดูพระอาทิตย์ตกได้สวยมากตอนเย็น ก็คือเดี๋ยวจะมาดูนะคะ แต่จะบอกว่าเราอะแอบอยากอยู่บ้านหลังนี้ เนี่ยบ้านหลังเนี้ยคือสวยมาก คือบ้านเขาอะจะเป็นสีเหลือง แล้วคือประตูกับหน้าต่างเขามันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นสีฟ้าๆแบบฟ้าๆมิ้นท์ๆอย่างเงี้ย ซึ่งฟ้าว่ามันต้องถ่ายรูปสวยแน่เลย ฟ้าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะแอบไปถ่ายรูปตรงนั้นหนึ่งกลุ่มนะคะ กับเดรสตัวนี้นะคะ คือเขายังไม่มาเช็คอิน แล้วก็จะแอบไปถ่ายรูปนิดนึง เพราะว่าอันนั้นต้องมาเยอะประมาณหกหรือหกห้องนอนหรือห้าห้องนอนเนี่ยแหละ ก็คือต้องมาเป็นครอบครัวมาเป็นแก๊งเพื่อนเลยถึงจะมาถึงจะอยู่ได้ น่าจะอบอุ่นนะทุกคน แล้วบรรยากาศในเนี้ยเงียบนะทุกคน มันอบอุ่นมากเลยอะอ่ะ นี่นะคะที่พักพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีมีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ ก็แก้วจานต่างๆ แล้วนี้เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ จะมีตัวนี้นะคะที่นุ่มน่ารักมาก ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นโซนโซฟานะ ก็นุ่มนะ แล้วก็ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีทีวีให้ด้วย ฟิง ห้องนอนก็คือจะมีหน้าต่างอย่างนี้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแอร์ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบปูนเปลือยนะคะ เขาจะตกแต่งแบบเป็นแนวแบบปูนเปลือยนะ กระจกก็คือจะเป็นแบบกลมๆนะคะ ชอบมากเลย เดี๋ยวให้ดู โอ โอ ที ดี วันนี้นะคะ เคสอันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะ ส่วน Griptok อันนี้ของ Softney นะคะ ประมาณนี้นะคะที่พัก ฟ้าว่าข้างนอกอะถ่ายรูปสวย ข้างในที่พักมันแอบมึนๆหม่นๆนิดนึงนะคะ ก็อาจจะไม่เข้ากับ ไอ จี เรา แต่ว่าตรงมุมหน้าต่างอะสวยนะ มุมที่แบบนั่งโซฟาแล้วก็คือออกไปเห็นหน้าต่างก็คือสวยนะคะ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปที่ห้องข้างๆนิดนึง ทุกคนดูบรรยากาศดี คือแต่ก่อนเขาน่าจะปลูกอะไร something แหละ แต่ว่ามันน่าจะแบบแห้งไปแล้ว หรือว่าน่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้ว ตรงนี้มีให้แบบทุกคนคะ เราจะแอบพามาดูบ้านข้างๆเรานะคะ เพราะว่าคนยังไม่มาเช็คอินนะ คือมันจะมีสระว่ายน้ำ สวยมาก ใครมากับเพื่อนเยอะๆ หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ แนะนำเลย สวยมาก เนี่ยทุกคน สวยมากเลยอ่ะ คือฟ้าชอบความที่แบบว่าเป็นเหลืองฟ้าเนาะ นี่นะคะ คือไม่แน่ใจว่ากี่ห้องนอน แต่ว่ามาเยอะก็คือคุ้ม เนี่ย เราขออนุญาตเขามาแอบเล่นน้ำได้ปะ ขอเขามาเล่นน้ำได้ไหม สวยอ่ะ ทุกคนดูดิ วิวก้อนเมฆก็คือดีมาก ตรงนู้นก็มีอีกหลังหนึ่งนะคะ ชอบจังเลยอะทุกคนส่วนนั้นนะบ้านเรา เพราะเรามาแค่สองคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาอีกแล้วมาเยอะๆนะคะ พูดเลยว่าจองแน่ พูดเลยอ๋อตอนนี้เรากำลังจะไปนี่กันจ้า น้ำตก ไม่รู้เป็นยังไง นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงจ้า อู้ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นเขาใหญ่ โซนบ้านเพื่อนเรา น่ารักจังเลย จริงๆอะหลังนี้ว่างด้วย ทุกคนหลังนี้น่ารักเวอร์ ดูดิ เก็บ save ไว้เผื่อใครจะสร้างบ้านนะคะ คือฟ้าชอบบ้านที่แบบเป็นหน้าต่างหน้าต่างอย่างนี้มากเลยหน้าต่างแบบตารางตาราง นี่ใช่ปะนี่แหละก็หลังนี้แหละป้าที่เราจะถ่ายรูปที่ฟ้าบอกฟ้าชอบอะ ดอกอันนี้น่ารักจังเลย น้องเป็ด ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็คือย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้วนะ น้ำพุที่เขาฮิตฮิตกันอะแล้ววันนี้คนไม่เยอะด้วย มันก็เลยแบบ สบายตา น้ำใสเวอร์
ระวังเด้อระวัง
จึง น้ำใสมากอะ ทุกคนน้ำตรงนั้นน่ะเขียวนะ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นสีฟ้างงมาก ระวังนะ วู้ <laughs> ดีกว่าไปแบบแก่งอีกอะว่าปะ เฮ้ย ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะทุกคน
ก็ไปซื้อกางเกงมาตัวหนึ่งแปดสิบบาทเพื่อลงเล่นน้ำ
ก็ตอนนี้นะคะ เราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวเรา ลงไปเล่นข้างล่างนะคะ ตอนนี้เราคืออยู่ข้างล่างนะทุกคนน้ำใสเวอร์ ทุกคนน้ำใสมาก
มีสะพานมันมีอยู่อันหนึ่งอ่ะ
คนคะตอนนี้เราก็คือเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็แวะไปกินไก่ย่างมา ไม่ใช่ไก่ย่างไปกินข้าวมานะคะ ก็รสชาติใช้ได้หมดไป คนละร้อยกว่าบาท แล้วก็ตอนนี้นะคะ แวะมาท็อปตรงปาริโอเก่าอะทุกคน ตอนนี้มันเหมือนแบบว่าปิดปรับปรุงใช่ไหม เราก็เลยแบบว่า เอ้ยทำไมมันน่าที่คุ้นๆ ที่จริงมันคือปาริโอเขาใหญ่นะคะ มันปิดปรับปรุงอยู่ แล้วคือตอนนี้เรากำลังจะกลับที่พักไปนะคะ เรามาซื้อของเพื่อที่ไป กินหมูกระทะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักเลย
ยังมันฉลาดจริง ฉลาด ฉลาด ไอ้ชานเอาฟันมา
มันกลายเป็นมองเงา
เช้าวันใหม่แล้วนะคะทุกคนนี่วันนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว วันนี้เราจะไปที่น้ำตกกันเพราะว่าเพื่อนอยากไปเล่นน้ำแต่ว่าเราอาจจะไม่เล่นนะคะ เพราะว่าเราแต่งตัวสวยมากวันนี้เราขี้เกียจเอาชุดมาเปลี่ยนด้วย <coughs> เจ็บคอ ก็เมื่อคืนนะคะเราก็ปาร์ตี้กันนะคะแล้วฟ้าก็หลับไปเลยไม่ได้มาปิด vlog นะวันนี้ก็คือไม่ได้มี plan ไปไหนแต่ว่าอยากแวะไปคาเฟ่กรุบๆอยากไปถ่ายรูปสักแบบสองสามรูปนะคะแล้วก็ฟรีสไตล์แต่อยากทำอะไรก็ทำก็เดี๋ยววันนี้ตามไปดูกันว่าจะทำอะไรบ้างนะคะจริงๆเวลามาเขาใหญ่มันเป็นทริปแบบพักผ่อนอะจริงๆไม่ได้แบบว่าอยากถ่ายรูปอะไรเยอะแค่มีพอแบบลงว่าเออเรามาเขาใหญ่เขาใหญ่ก็พอแล้วนะคะผมลอนอันนี้นะคะได้จากเครื่องม้วนผมอัตโนมัตินะคะยังไงก็ไปดูคลิปกันได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะคือพอทำผมสีม่วงแล้วม้วนผมแล้วมันดูแบบดูแบบดูมีอะไรกับผมมากเลยเนาะ
เส้นหมี่
อ่ะเขียน
กินดิ
หมดแล้วเหี้ยสามครั้ง
ทุกคนคะก็คือจะบอกว่าเมื่อกี้แวะไปกินข้าวมานะคะก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอนุอุรุอนุ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะก็อร่อยดีนะก็กินพอแบบอยู่ท้องเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกกันค่ะแต่ว่าวันนี้ว่าจะไปน้ำตกมวกเหล็กนะคะมาปากช่องหนึ่งทีเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเคยไปมาเมื่อตอนเด็กๆแต่ว่าไม่รู้ว่าปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะทุกคนก็เดี๋ยวตามไปดูกัน <gasps> ข้างในเขาก็คือเป็นป่ากว้างๆแบบนี้เลยจ้า จะบอกว่าวันนี้เขาบอกว่างดเล่นน้ำนะคะ มีป้ายงดเล่นน้ำด้วย ชิง เขางดเล่นน้ำนะคะ ก็จะบอกว่าเข้ามาแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเลยเพราะว่ามันเล่นน้ำไม่ได้นะ แต่ว่าน้ำก็ดูแรงๆอยู่แล้วก็ใสนะ แต่รู้สึกว่ามันใสไม่ได้มาก เหมือนเขาไม่ได้ทำความสะอาด เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราลงเล่นเนาะ ก็เดี๋ยวกลับแหละ ถ่ายรูปไปนิดๆหน่อยๆ นี่เป็นสะพานนะคะ สะพานก็สวยนะ
เฮ้ยนั่งนั่ง เฮ้ยเราเข้าไปไง เดินมานี่ดิ นี่ไม่มีแมวมันมีแมวมาเรียก
อากาศดีมาก ทุกคนต้นเฟื่องฟ้าใหญ่มาก ใช่ไหมเนี่ย เออใช่ เฮ้ย ทุกคนต้นมันใหญ่จริงๆ เอาจริงๆว่าไม่เคยเห็นต้นเฟื่องฟ้าที่ใหญ่เวอร์ขนาดนี้ เป็นของบ้านเขานะคะ ตะกี้ก็แอบไปถ่ายรูปมาหนึ่งกลุ่มนะคะ กับต้นนี้ น่ารักจัง ไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้ แล้วคือตอนเนี้ย มีน้องสองตัวเดินตาม แต่วันนี้เราจะไม่เล่นน้ำนะคะ อุ๊ย ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงตด อุ๊ย มีคนตด ยายจ้า นี่นะคะ เขามีที่ให้เรานั่งด้วย แคร่ มีแคร่ให้นั่งด้วย ไม่ นี่นะคะ เราทำได้แค่เพียง จุ่มน้ำค่ะ เพราะเราไม่อยากเปียก ทำไมเราต้องสั่งอาหารนะ
เราก็ไม่ต้องนั่งก็ได้ไหม
เราต้องสั่งอาหารเพราะว่าเรานั่งอะทุกคน ก็คือปกติมันจะมีแบบสามค่าใช้จ่ายอะสามร้อย แต่ว่าถ้าเอ้ยน้องเต้น <laughs> น้องเต้นอะในคลิป ก็ตอนนี้กำลังจะกลับแล้ว เวลาประมาณจะห้าโมงแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็คือจะตกดินแล้ว วันนี้ก็สรุปก็คือไม่ได้ไปถ่ายรูปที่คาเฟ่ที่ไหนนะคะทุกคน ก็ถ่ายกับธรรมชาติโนมาเขาใหญ่โน เวลานี้คือแสงสวยมากครับทุกคน อันนี้ใช้กล้อง iPhone สิบเอ็ด นะคะ สวยมากเลยอะดูดิ นี่วิว เขาใหญ่
มีหมอกด้วยเหรอ ไม่มี
ก็ใจฉันมันปิ๊ง มาเดินตลาดเพื่อที่จะหาวัตถุดิบไปกินเย็นนี้จ้า ตลาดใหญ่ใหญ่อยู่นะ
ไปกินอะไรดีกว่า
ก็
ทำน้ำจิ้มเหรอ
มีมีมีหมูเหลือใช่ไหมเอ้ยทำแจ่วกันอยากกินแจ่วอ่ะ ทำเป็นป่ะทำไงอ่ะต้องซื้ออะไรบ้าง
ผักชี
เรียกคุณยายเลย
เอาไหนหยิบได้เลยพี่
เอาแค่นี้พอไม่ต้องไม่ต้องเอาผัก
เอาไม่เอาเหรอ เอาไม่เอาเหรอ อุตส่าห์ถ่ายรูป ทุกคนทางเรามาดูเสื้อผ้านี่นะ ตัวละสิบบาท เนี่ยเป็นเสื้อโยงเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย เป็นมือสองนะคะ สิบบาทเท่านั้น เดี๋ยวเราหาก่อนว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง นี่นะคะที่เราได้ไป มีแต่โทนเขียวๆ อันนี้เสื้อยืดโง่ๆ แต่สีน่ารัก นี่นะคะ ตัวละยี่สิบห้าบาท จริงๆก็ถ้าเราเลือกดีๆอ่ะมันก็น่ารักนะ อย่างฟ้าเนี่ยเอาตัวนี้ไปเห็นปะ สิบบาทเองทุกคนสีน่ารักมาก
ทุกคนสรุปคือเราไม่ได้ได้เยอะนะ ใช่ ผู้ชายช็อปเก่งกว่าผู้หญิงได้ยังไง เราต้องมาถือของเนี่ย อืมอืม งงนะ
นี่ทุกคนเรามาแบบหนาวๆแหละเนาะ
ใช่หนาว
นี่
น่ารักมากอันเนี้ย
เลือกให้น้อน เหมาะกับน้อนมาก เพราะว่า
เย้
เพราะว่าพี่ฟ้ามีแล้วเว้ย แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากใส่คลุมกับชุดนักศึกษาก็ได้
อืมขนขนอ่ะ กำลังอินด้วยช่วงเนี้ย
ใช่กำลังอิน นี่เราได้ไปเลยสี่ตัวนะคะ ตัวละหกสิบบาทเองทุกคน อันนี้อยู่ที่ตลาดที่โคราช เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ที่สระบุรีปะ
โคราช
อันนี้โคราชเหรอ
ลงนี้มวกเหล็ก
เออ อยู่ที่มวกเหล็กนะคะ พี่เขาไม่ขายประจำอยู่แล้วปะ
ใช่ใช่
ขายประจำไหมคะ
ขายประจำ
อ๋อ มาขายประจำเลยทุกคนร้านนี้นะ นี่ทุกคนโดนไปแล้วนะคะ พี่เขาแถมให้ด้วยยังไงมาอุดหนุนกัน คือทุกคนได้ของกันหมดเลย ไหนดูหน่อยได้อะไรบ้าง รองเท้าเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ตอนนี้กลับออกมาจากตลาดแล้ว แล้วก็มาแวะแมคโครเพื่อซื้อเครื่องดื่มกลับไปกินนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักเลยแล้วกันนะ เออ ทุกคนจะบอกว่า ฟ้ามารับแมวที่โคราชด้วย เป็นแมวตัวใหม่ของฟ้านะคะ คือตอนนี้ปล่อยน้องไว้ที่ห้องเนี่ย คิดถึงมากเลยอะ มันจะเหงาไหมอะ ถามว่าเรามาซื้ออะไร <laughs> มาซื้ออาหารแมวด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะให้ฟูจิกินนะ เป็นสูตรเปอร์เซียทำให้ขนฟู ส่วนอีกอันนึงเป็นสูตรลูกแมวมันจะเป็นเหมือนนมนมนะ อยากถามว่าแมคโครแถวบ้านตัวเองไม่มีหรอ มี แต่ว่าถ้าอยู่แถวบ้านคือไม่มีเวลาออกมาแมคโคร อันนี้คือแวะก็เลยซื้อไปเลยจ้า เรียบร้อยแล้วทุกคน เมื่อกี้เวลาที่เราจะออกจากแมคโครอ่ะ ยามเขาจะคอยกดตึ๊ดตึ๊ดเพื่อนับจำนวนคนที่แบบเข้ามาในแมคโคร แล้วก็ออกจากแมคโครด้วย เก๋กุก เมื่อกี้เจอคนดูด้วย เขาขอถ่ายรูปน่ารักมากเลย แล้วเขาบอกว่าเขาชอบดูคลิปเราทาลิป ดีใจ
ชิม
กินเลย
ชิมไหม
กินก่อนเลย
เนื้อมากๆอ่ะ
อันเนี้ยยังไม่สุก แต่จริงๆมันกินได้แหละเนื้อ
กินได้แหละแต่ว่าอย่าเลยเนาะมันไม่ได้น่ากินขนาดนั้นไง
เออ
จะบอกว่าวันนี้มีความรู้สึกว่ามันหนาวกว่าเมื่อวานมากเลยอะ ทุกคนนี่คือท้องฟ้ายามเช้านะคะ อืม โอ้พระอาทิตย์อยู่ตรงนั้น แต่ว่าเมื่อคืนเราไม่เห็นดวงจันทร์เลยอะ ทางเข้าทำให้รถเน่าแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตื่นมาสูดอากาศยามเช้า ท้องฟ้าน่ารักมาก พี่แมวกำลังทำอะไรอยู่นะ แมวกำลังทำอะไรอยู่นะ เอ้ย ออกมาแล้วเหรอ น่าจะใช่สับปะรด เนจิ Good morning ค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ ก็สตาร์ทรถให้มันเย็นอยู่ก็คือเราอยู่ในห้อง แล้วก็นี่คือตะกร้าของเนจิ แมวฟ้าชื่อเนจินะคะทุกคน มันเป็นชื่อของตัวละครในการ์ตูน นารูโตะแฟนบอกแล้วมันก็น่ารักฟูจิเนจิ แล้วคือฟูจิมันเป็นเหมือนเทพสีขาวหรือสักอย่างนะที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับสีขาวแล้วแบบ เออเนจิมันตัวสีขาวพอดีแล้วก็เลยตั้งชื่อนี้นะคะแล้วพาไปดูนอนน่ารักมากตอนนี้ทุกคน ทุกคนดูดิ มันนอนน่ารักมาก คือจะบอกว่าน้องเป็นเด็กดีมากแล้วแบบเรียบร้อยมาก คือประทับใจตอนนี้ไม่ได้ทาลิปนะคะ เดี๋ยวไปทากันบนรถไป ทุกคนดูดิ เรียบร้อยเวอร์ แล้วดูนอนนะ นอนเป็นก้อนๆเลย นอนเป็นก้อนๆเลย เดี๋ยวไปไปเป็นเด็กกรุงเทพกันนะ โอเคไหม เป็นเด็กกรุงเทพนะ อืม นี่มันจะเป็นอย่างนี้ อุ้ยหมูตุ๋นน่ากินนะขอชิมอันนึง
นั่งไอจีเยอะ
ปิดแล้วเหรอ อ๋อปิดวันนี้
เอ้า พี่เพเล่นแป๊บเดียวเอง ฮัลโหลทุกคนจะบอกว่าก็เมื่อตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะก็คือก็แยกย้ายกันกลับนะคะ แล้วตอนนี้จะบอกว่าถึงกรุงเทพแล้วแต่ว่าฟ้าหลับนะ แล้วก็ นี่ เนจิก็หลับครับ แบบจะบอกว่าเนจิแบบเป็นเด็กดีมาก คือน่ารักอะเลี้ยงง่าย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าเจอฟูจิแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเอาไว้ให้ดูนะคะ ท้ายคลิปว่าตอนเจอฟูจิจะเป็นยังไง ก็สำหรับทริปเขาใหญ่ครั้งนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปนี้นะคะ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ก็สำหรับคลิปเขาใหญ่นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เสียงไม่มีเพราะเพิ่งตื่น สุดยอดมากคนขับรถ อย่าตีน้องนะจิ
ไม่ทำมันหรอกเออ
อ้าวใจดีเฉย
เห็นปะบอกแล้วมันต้องลองดู
ไม่ไม่ ไหมเขาฟ้องอย่าตีนะ เวลาจิขู่ห้ามตี
สิมันเอาจริงแฮะ
เห็นไหม ห้ามอุ้มด้วยฟ้องห้ามอุ้ม
ไม่นั่ง จี
ไปซื้อมา
อ่าลองดู ข้าวไม่กิน
เราจะมีเพื่อนอะไม่ดีหรือ ไม่ดีหรือ ของน้องเหรอ จีขอเข้าไปอยู่ได้ไหมนะ